สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับผมพาพี่พาน้องเฮามาเปิดราคางัวงามนาคอกนาฟาร์มครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่กำลังหางัวไปเลี้ยงมื้อนี้บาวาที่มีแม่ลูกงามๆสองคู่ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็แม่สาวผมบอกเลยว่าเป็นลูกผสมเกรด A ครับพี่น้อง อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่ห่างหายจากช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานเฮาไปก็ถือว่านานพอสมควรครับพี่น้อง รอบนี้กลับมาแล้วครับพี่น้องห้อยอัดงัวงาม นะครับบ้านดงน้อยนะครับตำบล
แวงนางค่ะ
แวงนางนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้นะครับผู้จากผู้คุยกับคุณพี่เพื่อนจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากเบอร์โทรฟาร์มก่อนไปชมงัวงามจังน้อยนะครับพี่
เบอร์โทรนะคะ 0934123246 ค่ะห้อยอัด
ครับผม ครับผม add ไลน์เบอร์นี้ป่ะครับ
แม่นค่ะ
add ไลน์กับเบอร์นี้เนาะ
ค่ะ
ที่อยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านดงน้อยตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับผมเอานะครับ Facebook ชื่อว่าไหนก็ครับผม
มนฤดีมาอ้นค่ะ
บุญฤดีมาอ้นเด้อครับพี่น้องเอาเดี๋ยวมาเบิ้งคู่แรกก่อนครับพี่น้อง เอาแม่ลูกคู่เทพนี่นะครับพี่น้องมาให้พี่น้องเบิ้งลูกสาวสวยๆเลยพี่น้องนะครับ เอาเดี๋ยวเพิ่นเอาลูกสาวมาให้เบิ้งนะครับลูกสาวพอได้ก็ครับพี่
ลูกเคฟ31จ้ะ
ลูกสาว KF31 ครับพี่น้องลูกสาว KF31 จักเดือนแล้วพี่อายุเพิ่น
เพิ่นได้4 เดือนจ้ะแม่เพิ่นผสมไอ้เคฟ72ไว้ล้อผ่านรอบจ้ะ
เอานะครับผมลูกสาว KF 71นะครับผมKF31 เนาะ
ค่ะ
แม่ผสม72ไว้ครับพี่น้อง KF72 ลูกสาวสวยๆแล้วด้วยเพิ่นไล่ออกมาให้เบิ้งครับพี่น้องเขาไปหมุนตะเอื่อยนะครับ <laughs> เอาเฮ็ดเขาเรียบร้อยนะลูกสาวเพิ่นนี่
เฮ็ดแล้วค่ะ
โอ้พี่น้องงามเลยครับเบิ้งลูกสาวเพิ่นเบิ้งนี่ครับ หนามาทางพอไปเลยครับพี่น้อง ลูกสาว KF31 ครับพี่น้องสวยๆเลยแต่ลูกก็คุ้มแล้วพี่น้องเบิ้งต่างข้อ ฮิปโบดเฮ็ดเขาเรียบร้อย ลำตัวดีคอขาเบิ้งพี่น้อง โอ้ยืนคอขาดีนะครับตัวนี้ แม่กับลูกแรกเนาะ
แม่นค่ะ
ผสมได้จักมือแล้วตัวแม่เพิ่นนี่
ผสมว่างวันที่24จ้ะ24
ผสมวันที่ 24กันยาที่ผ่านมาเนาะ
กันยาค่ะ ค่ะ
นะครับมื้อนี้เฮามาถ่ายทำกับวันที่
วันที่ 11 จ้ะ
10นะครับ 11เนาะวันที่ 11 นะครับโอ้เบิ่งพี่น้องผมให้เบิ่งลูกสาวเพิ่นเด้อ
มื้อนี้วันที่ 11
คักอีหลี แต่ลูกก็คุ้มเลยพี่น้องเบิ่งต้นโต ให้ลูกดีนะครับตัวนี้ เอามาฟังราคาคู่แรกจักหน่อยครับพี่น้องซื้อ2รุ่น3นะครับแม่ผสมให้เรียบร้อยครับเจ้าไอ้สีประดู KF72 ลูกสาว KF31 ใบรอครบเนาะพี่เนาะ
ครบค่ะครบเอกสารครบ
เปิดไว้หลายไปนะครับพี่
เปิดไว้105,000จ้ะ
100,000กับอีก 5,000 บาทประกันส้นสูงแม่ให้ร้อยเท่าไรครับ
150บวกลบค่ะ
150บวกลบตำหนิมีหม่องไหนบ่ครับ
บ่มีค่ะ
บ่มีตำหนิด้วยครับพี่น้องนะครับ150บวกลบ นี่ครับลูกกินนมก็จะออกจะสูบแน่พี่น้องนะครับจักน้อยติดท้องนี่มาเต็มครับเพราะว่าเป็นงัวที่มีโครงสร้างใหญ่150ได้ครับส่วนสูง นี่ครับลูกสาวเพิ่นก็สวยนะครับเบิ้ง สาวน้อย ลูก31พี่น้องเบิ้งโอ้ สุดยอดนะครับ เอาคู่แรกผ่านไป เดี๋ยวไปเบิ้งคู่ที่2ครับพี่น้องบาที่นี่คู่ที่2เราจะมาเบิ้งงัวสาวครับพี่น้อง เบิ้งนะครับเบิ้งตูดไปก่อนเลยครับสาวน้อย นะครับโครงสร้างใหญ่อันนี้ก็งัวงามคู่ เดี๋ยวมาเบิ้งอีกคู่หนึ่งครับพี่น้องคู่นี้ก็เป็นแม่ลูกคือกันลูกแรกกับลูกสอง
ลูกแรกจ้ะ
ลูกแรกเนาะ ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกสาวได้3 เดือนกว่าจ้ะ
3 เดือนลูกสาวพอได้ครับ
ลูกฮุตตันจ้ะ
ลูกฮุสตัน999เนาะ
ค่ะ
ของน้องแดงฟาร์มอายุ3 เดือน แม่150บวกนะครับเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ส่วนสูง ยังลูกแรกอยู่เลยครับพี่น้องนะครับลูกแรกเฮ็ดเขาไหมครับลูกสาว
ยังค่ะยังทันได้เห็ดเขา
เอาเชื่องดีครับพี่น้องยังไม่ได้เฮ็ดเขาเนาะ
ค่ะ
ลูกสาวยังไม่ได้เฮ็ดเขา
จะเป็นสัตว์แล้วรอบนึงแม่เพิ่น
แม่ติดสัตว์แล้วหนึ่งรอบเนาะรอบหน้าพี่น้องก็จับสัตว์ผสมได้ครับพี่น้องเชื่องดี
แม่นค่ะ
แม่เพิ่นสีแดงเข้มเด้อพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูก มาดีนะครับเบิ้ง หนอกเบิ้งพี่น้องนะครับเบิ้งหนอก
ลูกหนังหลายค่ะ
หนอกจับดีนะครับลูก หนังดีคู่นี้เปิดไว้หลายไปได้ครับพี่คู่นี้
เปิดไป87จ้ะ
80,000กับอีก 7,000ได้แม่ลูกงามๆด้วยครับพี่น้อง
ต่อรองได้ค่ะ
ลูกตัวเมียยังต่อรองได้อีกเนาะ
แม่นค่ะต่อรองได้ค่ะ
รถส่งกับมีบริการส่งถึงหน้าคอกหน้าฟาร์มพี่น้องบ่ต้องกังวลเรื่องการขนส่งนะครับตำหนิมีหม่องใดบ่คู่นี้
บ่มีค่ะ
อู้พี่น้องเบิ้งยืนไหม เบิ้งเนื้อเบิ้งหนังพี่น้องเป็นงัวเฟรมใหญ่เด้อพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูก แม่ก็ล่ำยาวดี หนาลึก น้ำลางครับพี่น้องผมให้เบิ้งเอาเบิ้งน้ำลางของแม่นะครับ กับลูกว่ามันแก้แบบกันมากหมดแล้วพี่น้องโอ้มาดี80เท่าไหร่ครับพี่
87จ้ะ
87,000ต่อรองได้ครับพี่น้องคู่แม่ลูก2คู่เหมายก2คู่ไปเลยได้ครับพี่น้องเอามาคู่แรกกับแสนกับอีก
5,000จ้ะ
5,000คู่นี้
87จ้ะ
87ครับพี่น้องแต่ว่าคู่นั้นแม่ทับให้แล้วแต่คู่นี้แม่ก็เป็นสัตว์แล้วพี่น้องรอบหน้าพี่น้องเอาไปเลี้ยงก็ไปจับสัตว์ดีๆผสมมักพ่อได้ก็ใส่เอานี่ครับผลงานรอบนี้ใส่ฮุสตันเก่าๆของน้องแดงเบื้องผลงานหันให้ลูกของเพิ่น
แม่เป็นสัตว์รอบนึงค่ะ
นี่ครับ
แดงทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้มาดีครับพี่น้องแดงเข้มเลยเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะแดงเข้ม
เอาต่อไปเบิ้งงัวแม่สาว
แม่สาวนี่ค่ะอันนี้ลูก
เอาเบิ้งแม่นี่ก่อนเนาะ
CY096 ค่ะ
ลูกสาว CY096 อายุกี่เดือนแล้วครับ
18 เดือนค่ะใบหลอดครบ
18 เดือนใบหลอดครบด้วยครับพี่น้อง ส่วนสูงเพิ่นร้อยเท่าไหร่ครับ
145บวกลบค่ะ
145บวกลบพี่น้องเบิ้ง
แดงเข้ม
นอกครับดีแดงเข้มครับเบิ้งเส้นหลัง มาดีครับพี่น้องโบดด้วยครับพี่น้องติดโบด ได้ลึก ขอขาก็ดีนะครับขอหลังก็ดี นี่นะครับ ยืนงาม น่าจะใกล้พ่อผสมแล้วนะพี่เนาะ
ค่ะ
ปกติก็จักเดือนผสมกันขันงัวเฟรมนี่20 เดือน นะครับ ลึกดีเนาะ
แม่นค่ะ
ใบหลอดครบเด้อพี่น้องแม่นี่
ใบหลอดครบค่ะ
ลูกสาว
CY 096 18เดือน
CY096 ครับพี่น้อง นี่ครับ
ได้18เดือน
หลายไปไหนพี่เปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้69จ้ะ
60,000กับอีก9,000ครับพี่น้อง
ต่อรองได้คือเก่าจ้ะ
ขันให้ว่าที่ว่าตะกี้งัวเฟียมจังสี่หุ่นจังสี่ตะกี้ราคาใดนะครับ ผมว่าหลักแปดขึ้นพี่น้อง
แม่นค่ะ
นะครับหลักแปดขึ้นแน่นอนเผลอๆไปหาเก่าพุ่นละเฟรมแบบนี้ที่สำคัญพันธุกรรมที่หลายคนชื่นชอบนั่นก็คือ CY096 ครับพี่น้อง เอาอยากเก็บพันธุกรรมดีๆนะครับซึ่ง CY096 กับทีมผลงานไว้ให้เฮาหลายนะครับผมแล้วก็ออกสู่เกษตรกรเฮาเป็นที่ยอมรับหลายครับพี่น้อง CY096 ไผมีพันธุกรรมดีแบบนี้ก็ เก็บไว้ไผยังบ่มีก็เอาแม่นี่ครับพี่น้องมักพอได้จังใส่เอาเนาะพี่เนาะนาอีกจะบ่เกิน
แม่นค่ะ
2-3 เดือนก็ได้ผสมแล้ว นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไว้69จ้ะ
69,000 บาทเองครับพี่น้องราคานี่เพิ่นห้องไว้ให้มาต่อเอาเด้อพี่น้อง
แม่นค่ะต่อได้ทุกตัว
เง่าดีสีเข้มครับพี่น้องแม่นี่นะครับเง่าดีสีเข้ม แต่ผู้บางคนบอกว่าเอองบยังบ่ทันได้ถึงอ่ะเดี๋ยวเบิ่งแม่นี่ครับพี่น้องเพื่องบถึงนะครับตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับ
ตัวนี้ลูกเคฟ31จ้ะ
ลูกสาว KF31 อาจจะ
ได้ 14เดือน
14 เดือนเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้สูงถ่วมตัวสี่พันแล้วพี่น้องแม่น่าจะติดกระทบครับพี่น้องสไตล์นะครับถ้าแม่เป็นกระทบกับธรรมดาครับพี่น้องเรื่องโครงสร้างเบิ้งนะครับ นั่นก็ออกบามันแน่ตัวนี้ก็ออกกระทบ แต่ว่าสิได้เรื่องความสูง
แม่นค่ะ
ผมว่ามี145เนาะส่วนสูง
แม่นค่ะได้ค่ะ
145ลูก KF 31เนาะครับเนาะ
31 ค่ะ14เดือนจ้ะ
อายุ 14 เดือนครับพี่น้องเพียง 14 เดือน เป็นงัวที่มีเฟรมใหญ่โครงสร้าง ไผมักโครงสร้างครับพี่น้องเอาไปปรับโครงสร้างอยากเลี้ยงงัวใหญ่อันนี้งัวสาวอยู่อายุเพียง 14 เดือนส่วนสูงผมว่ามี145ขึ้นแล้ว เต็มสาวผมว่า150 up นะครับ
แม่นค่ะ
ลูก 2 ลูก 3 ผมว่ามี155ครับพี่น้องแม่นี่ ใหญ่ครับพี่น้องเบิ้งให้เบิ้งคู่กัน เอาอยากยกคู่ก็ได้
แม่นค่ะตัวนี้เพิ่นสิมีนมติ่งจังน้อยเด้อค่ะ
ฟังราคาหน่อยครับ ลูก 31ติ้งหลายป่ะพี่
นิดน้อยหนึ่งค่ะ
เอาซ้ำมีข้าวโพดเนาะ
ค่ะ
ตามนี้มีติ้งหนึ่งนะครับซ้ำมีข้าวโพดด้วยครับพี่น้องอยู่นี่นะครับเดี๋ยวจะให้เพิ่นเอากล้องแผ่นไทยเอานะครับผมอยาก add ไลน์มาก็ได้เบอร์โทรเนาะอยากเบิ่งว่าติ้งหน่อยติ้งใหญ่แต่เพิ่นว่าซ้ำมีข้าวโพดนี่แหละพี่น้อง
แม่นค่ะ
หลายไปไหนพี่เปิดไว้
เปิดไว้55จ้ะ
50,000กับอีก5,000 บาทครับพี่น้องบ่เอาแบบนี้เอาแบบใดครับพี่น้อง55,000ได้ลูก CY ได้ลูก KF31 ใส่ใหญ่145 บวก
45 บวกค่ะ
อายุเพียง 14 เดือนนะครับผมบอกเลยว่าแม่นี่ผมการันตีให้เฟรมใหญ่อีหลีครับพี่น้องถือว่าเป็นงัวสาวที่นะครับผมถูกปรับมาจากลูกกระทบ เอาผู้ใดอยากเติมเนื้อหลายก็นี่ก็จังไปเติมเอามักพอได้เนื้อหลายๆเอาไปใส่เอาครับพี่น้องแต่ว่าเรื่องกระดูกนี่มาเต็มคอขาหลังองศาขาหลังก็ดี เบิ้งเนื้อถ่ายเพิ่นครับพี่น้อง ถ่ายดีนะครับให้เบิ้งนะครับ นี่ครับคอขาใหญ่ทรงพลังครับพี่น้อง นี่ครับ สูงยาวเอามัก CY หรือมัก31เลือกเอาครับพี่น้องเป็นงัวสาวอายุใกล้พ่อผสมแล้ว ต่อไปนะครับสาวน้อยนางอีก เดี๋ยวให้เพื่อนเอาโชว์ให้เบิ้งนะครับ ลูกสาวพอใดครับพี่ตัวนี้
ลูก68จ้ะ
ลูกกาเลต KF68 ครับพี่น้องเดี๋ยวให้เพื่อนดึงออกมาให้เบิ้งสีนี่ผมบอกเลยว่าสีเจ็บอีหลีครับพี่น้องสีซ้ำอีหลีนะครับบ่แดงแต่แขวครับพี่น้องแม่นี่โพดแล้วพอเขามาที่แรกคือว่าสะดุดตาแล้วเราก็ได้หนาได้ลึกเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
เป็นลูกผสมบรามันตีเอฟไปพี่
ยังค่ะ
บ่ทันได้ตีเอฟด้วยครับพี่น้อง
ถ่ายสะอาดค่ะผู้ใดอยากได้ไปตีเอาค่ะ
นี่ครับ งัวยังสะอาดสะอาดอยู่ครับพี่น้องเบิ้งเป็นงัวเฟรมถ่ายใหญ่นะครับเบิ้งผมให้เบิ้งถ่ายก่อนนะครับนี่ครับเสน่ห์งัวบรามันถ่ายใหญ่ๆลึกๆนะครับสีนี่ผมบอกเลยว่านะครับบ้านเฮาเอิ้นสีเม็ดในบักขามครับพี่น้องลึกดีจักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
เพิ่นได้8 เดือนจ้ะ
อายุงัวเพิ่ง8 เดือนนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นงัวสาวเพิ่งอายุ8 เดือนเอาหูสั่นเห็ดเขาเรียบร้อยสะอาดสะอ้านไผอยากพัฒนางัวเอฟก็ลองพิจารณาเบิงส่วนสูงน่าจะอยู่135เนาะ
35
30 ถึง 35ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเบิงนะครับเฟรมดีสีเจ็บนะครับเดี๋ยวหลังหนาดีเลยครับพี่น้องเบิงนอกหลังดีเบิงนะครับเชื่องเลยจับบายได้เฮ้ยพี่น้องบุ้ยน้ำบนเบิงแล้วเดี๋ยวเบิงน้ำล่างพี่น้องคุณนะครับพูดครับนี่ครับคุณสมบัติแม่พันธุ์นี่ครับเล่านมก็ขึ้นงามนะครับตัวนี้หลายไปได้พี่เปิดไว้
หลังแตกดีค่ะ เปิดไว้77จ้ะ
70,000ครับอีก 7,000 พี่น้องเบิ้งอกก็ใหญ่ไหล่ก็กว้างนะครับผมนอกตั้งหลังตรงๆได้หนาได้ลึกครับพี่น้องงัวสาวแม่นี่งามเลยพี่น้องว่าเบิ้งตัวจริงก็ได้ผู้ใดว่าเบิ้งคลิปแล้วยังว่าจูใจเอามาชมตัวจริงอยู่บ้านใดก็ครับพี่
บ้านดงน้อยจ้ะ
บ้านดงน้อย
ตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับผมใกล้ๆสาระใกล้ๆเรือนจำเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับซอยไปยุทธเทิงรถหนาเรือนจำเขามาครับเลี้ยวเขามาครับพี่น้องบ้านดงน้อยนะครับตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามออกจากเมืองมาบ่พ่อ3 กิโลครับพี่น้องนะครับไผ่ผ่านไผ่มาทั้งสารคามนะครับถนนเส้นออกไปทางร้อยเอ็ดนี่ครับแต่เรือนจำแวะเขามาเบิ่งได้อยากได้งัวดีๆงามๆไปเลี้ยงนะครับบ่ว่าจะเป็นแม่ลูกคู่แรกเดี๋ยวนะครับผมลูกสาว KF31 นะครับแม่ผสม KF72 นี่ครับสาวน้อยตัวนี้ลูก31หรือคู่ที่2เป็นลูกฮุสตัน99นะครับกะคู่นี้ 80,000 กว่าบาทเองครับพี่น้องหรือมักลูก CY 096 18 เดือนครับอีก2 เดือนผสมได้นะครับจับซัดแม่นๆหรือมัก KF31 ใส่ใหญ่เฟรมใหญ่ตรงแม่นี่นะครับโทรมาหาพี่เบอร์ใดก็ครับ
093
093
412
412
3246ค่ะ
3246ไล่กับเบอร์นี้เนาะ
แม่นค่ะ
Facebook เลยครับพี่
มนฤดีมาอ้นค่ะ
เอานะครับผมทั้งทุกช่องทางที่ผมขึ้นให้ด้วยครับพี่น้อง ของดีมีคุณภาพทางเมืองสารคามครับพี่น้องขอกงัวหอยอัดนะครับใครสนใจก็ทักทายมาได้ ราคาทุกโตเป็นราคาห้องไว้บ่ทันได้ต่อกันเด้อครับพี่น้อง พี่น้องคันมากันอีหลี
ต่อรองได้ทุกโตค่ะ
มาต่อรองกันเอานะครับ มีหมองได้กันอยู่หันละพี่น้องนะครับผมขันมากน้ำกันอีหลีพูดจาพูดคุยกันสักก่อนแจ้งงบประมาณมาได้เพิ่นว่าขันลดให้กันได้ก็อยู่ในงบประมาณก็มาแบ่งกันไปเลี้ยงสำหรับผู้สนใจสำหรับมื้อนี้ผมบาวาที่ก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่ติดตาม ชอบวัวดีวัวงามต้องที่ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานครับพี่น้องนะครับผมบ่ว่าจะเป็นลูกผสมเกรด A นะครับหรือว่าเป็นงัวราคาถูก หรือไผมาเกรดสูงเป็นแบบ high-end ก็คือเลือดลอย หรือลูกผสมเกรดสูงๆนะครับต้องชมในช่องนี้เลยครับพี่น้องสำหรับวันนี้ผมบาวาที่จากลาไปซ้ำนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับ